Hoy te tengo que decir que el amor en ti encontré.
เขาบอกว่าบางครั้งความสำเร็จก็ไม่ได้สร้างเสร็จแค่เพียงวันเดียวนะครับ
Me cura el dolor.
เพราะฉะนั้นเกิดเป็นคนจงอย่าหยุดพัฒนา เพียงเพราะคำต่อว่าของคนอื่นนะครับพี่น้องครับ ยาวไปยาวไป และนี่คือห้างหุ้นส่วนจำกัดกนกพัฒน์ Facility and Engineering ครับ นำทีมโดยเซียนหนึ่งหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับผม ผู้เชี่ยวชาญ รับเหมางานเหล็กทุกชนิดครับ งานสแตนเลส งานโกดัง งานเครื่องจักรงาน maintenance นะครับ เรียกได้ว่าเราคือผู้เชี่ยวชาญในยุคนี้ครับ เซียนหนึ่งหาดใหญ่ได้เลยนะครับ 098 352 9561 ครับ